สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องบุญนำโชคนะครับเนาะ ทางบุญนำโชคกสิพามาเบิงแนวทางโตเลข อยู่ที่วัดปู่กุดใหญ่ครับผม มาเบิงว่าเพิ่นมีแนวทาง ตัวเลขตัวใด สิงามบอสิเป็นตาซื้อบอ สิตรงกับ FC ที่คิดไว้บอ ก็อยากให้ FC ได้ติดตาม รับชมรับฟัง เอาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม
ตามภาษาเลข ตามสูตรมันแหละ มันก็มาตามสูตรของมัน คันทุ่มอันนี้คันผู้ขีดเส้นไว้นี่ FC เขามักกับเขาเอานี่
กล้องก็หัก
เอาไม่ยังล่ะใส่ได้ป่ะล่ะ
กล่องเมาข้ออ่อน กล่องมันเมาค่ะปู
บ้องเมาตีอันนี้
มันข้ออ่อนค่ะปู
จุดวันพระ
จุดวันพระปูว่าเลขถูกจุดใส่วันพระเด้อพี่น้องค่ะปูขอเอานะคะนอกจาก
มันมาสอง
ถือว่างามเนาะพี่น้องเนาะ9294นะพี่น้อง
94ถูก ตัดเสือเอาเฮ็ดซับเอา มันก็เข้ากับซุ่มนี่พอดีเลย ว่าปูสิว่ามันอันนี้
เขาก็เลขสูตรอีกบอกปู
เข้ากับเลขสูตร
92 94มีติดในสูตร ติดในสูตร4ทิศของปูนะคะเนาะ
สรุปแล้วก็ มาสิกัน นี่ตัวนี้ก็เป็น296 692 58 52ก็ได้มันมาเป็นสีที่เลขซุ่ม นี่มาสี
ค่ะ
<coughs> สรุปก็แล้วแต่ FC สิมักกัน FC มักเลขทูปก็ สรุปเลขทูปเอานี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ซุ่มนี่ก็82 72
เอาเน้นๆหน่อยๆคู่นะปู
นี่แม่นบ่ล่ะ92
เอาเน้นๆน้อยๆคู่
เอา92มันกิน93
<laughs> สงสัยสิตัวนั่นล่ะตีปูนะ
เอา 92มาใส่นี่ก็ได้
ปูว่าจะเขียน 92
จ้า
เนาะ
พี่น้องไปเขียน93แล้วนะคะเนาะ
94เลขทูบแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทับพากันทับซื้อเอาเฮ็ดเอา
ค่ะ
ค่ะ
42ก็ได้ เดี๋ยว58ใส่นี่จะรับมาใส่ก็ได้34ก็มีด้วย เห็นบ่ แต่ว่าปูมัก นี่ละซุ่มนี่ละซุ่มปูมัก นี่ละ 72ซุ่มนี่ละซุ่มตัดไหนนี่ละ
เน้นให้นะคะปูวงกลมเลยค่ะโตมัก
เน้นเน้น
เน้นก็เอา92
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวต้นๆว่าเน้นเนาะ
<laughs>
ตัวเดียว
ตัวนี้เลยล่ะเนาะปูเนาะ
ตัวเดียวข้อล่อเลยแหละนี่
โอ้ยสำหรับคน
ว่าเน้นเนาะ
งบหน่อยละปู
อืม
เน้นเนี่ย
เอาใจคนงบหน่อยนะปูเนาะปูเขาเจ้ามัก
ผู้ก็จะมักเน้น
เน้น
ลูกหลานพากันพิจารณาเบิ่ง
บางเทื่อก็บ่ออกตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะก็ซื้อสุดเต็มไว้นะคะกันไว้ก็ยังดีนะคะ
อ้าว กันนี่ลำก็บ่หลายตัวดอก
ค่ะ
ก็ถือว่าหน่อยคู่เนาะพี่น้องแค่หาคู่เนาะพี่น้องเนาะเลขของปูนะคะแนวทางของปูแค่5คู่เด้อพี่น้อง
อันนี้เลขธูปมันก็เข้ากันกับเลขกัน
ค่ะ
กุดใหญ่
จุดอธิษฐานจิตจุดเมื่อไหร่มันก็เข้ากันนี่นะใกล้เคียงกันมากนี่
ปูอธิษฐานจิตจุดเอาเนาะ
เอาแล้วก็มาทำ
ค่ะ
วานไฟนี่แล้ว คือคักไฟ
ไฟนี่คือคักว่าปู
เป็นแต่ลงทุนอยู่ น่าลงทุนอยู่
มักอยู่เนาะปูเนาะ
ค่ะ
น่าลงทุน บังบลูก
ตั้งแต่เท่าปู
บ่ค่ะ
บังดอกเอาเห็นหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะเห็นอยู่ค่ะปู่ คุณค่ะ
ฟันวิ่งใช่ไหมปูคันวิ่งวิ่งตัวใดปูฟันวิ่งใช่ไหม
วิ่ง9ตัวเดียว
วิ่ง9ตัวเดียวบนล่างนะปู
บนล่าง 9กับ5กับ3ล่าง
คือหลายตัวแต่ปูเน้นเอาตัวเน้น
เอาตัวเดียวก็ 9นะวิ่งกันบ่หลายตัวก็ได้เนาะ
ก็เขียนตัวร่องไว้นะตัวเน้นเน้นเก้าอันนี้ร่อง
เต้ ตัวเน้นวิ่งมันบ่นี่
ค่ะเน้น
9
ร่อง
ลอง เอา3
ร่อง3
ลอง
สอง
อืม
เอา
เน้นเก้าร่อง 3
เน้นเก่าเก่าละเก่าดี10ดี
ค่ะ
ค่ะ
9ดี10ดี
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องก็เป็นแนวทางนะคะนอกเพื่อมักเพื่อชอบนะคะ
แคปหน้าจอบอก FC เบิ้ง สบาผ้าด้วย
เลขของปูนะคะก็บ่หลายนะคะบ่หลายคู่นะคะเนาะ เพราะว่าเล
เอาบ่น้ำ พระเอก
ขวิ่งนะคะของปูกับให้นะคะวิ่ง 9นะคะเด่น9รอง3 นะคะเนาะ
น้ำไหมลูก น้ำเอาอยู่ไหม ลองสาม
แล้วก็
ให้แม่น้ำ
ชุดนะคะบนล่างนะคะปูกับให้หาคู่นะคะเนาะก็มี82 72 93ค่ะเน้น
9
ล่อง
ลอง เอา3
ร่อง3
ลอง
สอง
อืม
เอา
เน้นเก่าร่อง 3
เน้นเก่าเก่าละเก่าดี10ดี
ค่ะ
ค่ะ
9ดี10ดี
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องก็เป็นแนวทางนะคะนอกเพื่อมักเพื่อชอบนะคะ
แคปหน้าจอบอก FC เบิ่ง สบาผ้ารวย
เลขของปูนะคะก็บ่หลายนะคะบ่หลายคู่นะคะเนาะ เพราะว่าเล
เอาบ่น้ำพระเอก
ขวิ่งนะคะของปูก็ให้นะคะวิ่ง 9นะคะเด่น9รอง3 นะคะเนาะ
น้ำไหมลูก น้ำเอาอยู่มา ลองสาม
แล้วก็
ให้แม่น้ำ
ชุดนะคะบนล่างนะคะ ปูก็ให้หาคู่นะคะเนาะก็มี82 72 93 92 94นะคะเน้นสุดๆฟันเม็ดเดียวนะคะก็คือ92นะคะก็ถือว่า ปูเน้นให้สุดๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลขบ่หลายคู่นะคะ
ปูย้ำมันกัน
แล้วก็เลขธูปนะคะปูว่าปูตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะก็ได้294นะคะซึ่ง294นะคะมีตรงกับเลขสูตร4ทิศของปูทั้ง3ตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะปูก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะคะว่างวดนี้นะคะกสิหมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปูกับฟันดีพร้อมนะคะก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องค่ะกับพิจารณาในการรับชมเนาะค่ะเนาะ แต่เลขก็มีเขาไม่รุดนะคะก่อนสิการสิลงทุนเนาะพี่น้องก็ไต่ตองเบิ่งดีๆก่อนนะคะทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะเนาะ เลขก็มีเขาไม่รุดเด้อค่ะ
นะ นี่ สุด
ค่ะ
ค่ะ
จุดธูปแล้วมันมาเข้ากับสูตรพอดี
เขาก็
จุดถูกเขากับสูตรเนาะปูเนาะ
งามปูว่า
งามเนาะค่ะ
โอ้ปูวางงามนะคะ สิมานี่แหละเนาะปู
หมานหมานหมาน
ค่ะ
แต่ว่ากันหาก็หาย้ำแนวว่าจะสามารถว่า แต่ว่าปูนบ่ทันได้ลง
ค่ะ
กันตัวใดก็ค่ะปู
59
กัน59 กัน59
95
โอ้กันหา995เพิ่มมาอีกเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
ค่ะ
ปูว่าย่านมันออกหา995กันไว้นำนะคะ
สองสองเป็นหานะ
โอ้แมันบ่ปู
สองกับหามันตัวเดียวกันเนี่ย
2 กับ5ตัวเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันตามมันนั่นเนาะ
กันไว้เด้อพี่น้องหา995นะคะเนาะเป็นแนวทางเด้อค่ะ
เพราะว่าเขาเน้น92 2เป็น5ก็ได้นะ2ก็มา
ค่ะ
พอนะ
ค่ะเนาะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่กุดใหญ่เนาะค่ะพี่น้องสรุปแล้วเด้อค่ะปู่สรุปให้แล้วเนาะค่ะเลขธูปจุดวันพระนั่นเนาะค่ะพี่น้องก็ตรงกับเลขสูตรของปู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็ได้สรุปให้แล้วได้วงให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ปู่ก็มั่นใจเนาะค่ะล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะจังใดก็เข้าปู่บอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้ไปเสี่ยงเบิ้งเห็นลอตเตอรี่ก็จับผู้ละใบสองใบเนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยกับปู่กุดใหญ่เนาะค่ะปู่ก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดกับสับตะไคร้เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ ก็